ลูกค้าชอบ GR แต่ทีนี้ตัว GR เป็นเครื่อง 2.8 ใช่ไหมแต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้เครื่อง
ใช่ค่ะ
2.4 แต่เป็นหน้า GR อันนี้จับเปลี่ยนให้เลย
แปลงให้ได้เลย ของแท้เบิกศูนย์นะคะ
<laughs> คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรถคอก อย่างคันนี้แต่งซิ่งยังไงครับ
เปลี่ยนไฟยกชุดใส่แม็กโหลดจัดทรงนะคะ
ใส่แม็ก
เสริมคอก
คันนี้เนี่ยจัดเต็มก็คือใช้เป็นคอกสูงแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือบรรทุกเต็ม steam เลย
ใช่ อันนี้คันนี้5 ตัน
ข้างหน้าเนี่ยก็เปลี่ยนล้อแม็กนะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแต่งจากเราเลย
แต่งจากเราค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Revo ตอนเดียวนะคะ เครื่อง 2004 ซึ่งมีการติดตั้งตู้ทึบอลูมิเนียม เพิ่มในส่วนของการเสริมแหนบ แล้วก็ในส่วนของโช้คนะคะแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของแม็กบรรทุกนะคะ
ครับ
ซึ่งรองรับได้ถึง 3 ตัน
คันนี้เนี่ยจัดเต็มนะ อย่างหน้าแปลงที่นี่ได้แล้วนะครับ ฝากระโปรงสั่งที่นี่ได้
ได้ไฟหน้า
ไฟหน้าล้อแม็กนะครับ สั่งที่นี่ได้หมดนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่ Toyota One นะครับ สาขาพนมสารคามนะครับ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราเคยมาถ่ายไปแล้วนะครับ กับรถกระบะเชิงพาณิชย์นะครับ ต่อห้องเย็นนะครับ แล้วก็ทำรถคอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบของการที่ออกรถเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็สามารถเอาไปใช้ประกอบอาชีพได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะพาเพื่อนเนี่ยมาเจาะลึกอีกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ทั้งอันนี้เป็นตู้ทึบนะครับ ทั้งฝั่งนี้เป็นรถคอกนะครับ แล้วก็มีรถแต่งอีกมากมายหลายคันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปคุยกับพี่เขากันว่าเงื่อนไขในการออกรถต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับมีการดาวน์เนี่ย 0% ด้วยนะครับ เรียกง่ายๆว่าไม่ต้องใช้เงินเนี่ยก็สามารถออกรถได้เลยถ้าใครเครดิตดีเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ครับเราไปคุยกับพี่ของเรากันดีกว่าโอเคไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ค่ะ ชื่อเซลล์พี่ลูกปัดนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้าวันพนมสารคามค่ะ
นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยเราเคยทำคลิปกันเป็นรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นรถเหมือนห้องเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีคนเนี่ยสอบถามมันเข้ามาเยอะมากว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าพี่กับการใช้เงินดาวแค่800ตอนนั้น
อ๋อ ใช่ค่ะ ตอนนี้ใช้น้อยกว่านั้นอีกค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่พี่
0 บาทเลยค่ะ
คือไม่ต้องใช้เงินดาวเลย
ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยค่ะ ใช่
นะครับต้องบอกก่อนว่าการที่ไม่ใช้เงินดาวเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องของเครดิตของแต่ละคนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ขึ้นอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเครดิตของลูกค้านะคะตัวนี้
ครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนของที่ขับฟรี 90 วัน ซึ่งรถที่เราจะนำเสนอเนี่ย ก็ลูกค้าสามารถที่จะเอาไปขับหาเงินได้ก่อนนะคะ
ครับ
ซึ่งค่อยมาจ่ายค่างวดได้เลย
โอ้โหตอนนี้คือแบบโปรดีกว่าเดิมคือจาก800เป็นไม่ต้องใช้เงินดาวแล้ว
ค่ะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้ว
นะครับต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยทำได้จริงๆมีลูกค้าที่ทำแบบนี้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างเรื่องเงื่อนไขของการผ่อนเนี่ยมันก็แล้วแต่รถด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่อยากผ่อนหนักคุณก็สามารถดาวเยอะได้
ใช่ค่ะ
นะอันนี้แล้วแต่แต่ละคนด้วยนะครับสำหรับรถคันแรกคันนี้นะครับเป็นรถที่เป็นลักษณะของตู้ทึบ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Revo ตอนเดียวนะคะ เครื่อง 2004 ซึ่งมีการติดตั้งตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็พร้อมกับช่วงล่างนะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเพิ่มมา 3 ตันนะคะซึ่งให้เหมาะกับการบรรทุกสินค้าของลูกค้า
โอ้
ซึ่งตัวนี้เป็นรถลูกค้าที่ได้ออกไปนะคะ เอาไปใช้งานขนส่งในส่วนของ โลจิสติกค่ะ
ก็คือเราสามารถที่จะต่อหลังคาแบบนี้
ใช่ค่ะ
ออกไปจากที่โชว์รูมเราได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างอันนี้ก็คือเป็นตู้ทึบหลังคาสูง
ใช่ค่ะ
ตู้ทึบจริงๆก็จะมีหลากหลายลักษณะเหมือนกันจะมีหลังคาเตี้ยหลังคาสูงอันนี้เนี่ยน่าจะสูงที่สุด
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 2 เมตร
ที่ ทำแล้ว
10ค่ะตัวนี้ค่ะ
ใช่ไหมครับ 2 เมตร 10เนี่ยก็คือความสูงภายใน
ความสูงภายในจากพื้นกระบะค่ะ ค่ะ
พื้นกระบะสมมติอยู่ประมาณขนาดนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ2 เมตร 10เนี่ยก็คือข้างในนู่น
ใช่ค่ะ
นะครับคือเยอะมากนะความจุเยอะมาก
ใช่บรรทุกได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าต่อเที่ยวลูกค้าก็ได้ความคุ้มต่อเที่ยวด้วยนะคะ
ครับอย่างตัวหลังคาเนี่ยที่เราเห็นว่าอันนี้เป็นหลังคาสูง
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นตู้ทึบหลังคาสูงก็จะมีตู้ทึบหลังคาเตี้ยก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นพวกรถตู้เย็นใช่ไหมพี่ยังไงเขาเรียกว่าอะไรนะ
รถ cargo box นะ คะ ก็คือเป็นตู้เก็บความเย็นนะคะแล้วก็มีในส่วนของรถตู้เย็นนะคะ
cargo box นะครับ
ที่ลูกค้าเอาไปบรรทุกพวกหมูไก่อย่างเงี้ยค่ะ ด้วย
เผื่อแบบของสดต่างๆอะไรอย่างนี้จริงๆก็สามารถ
ใช่ของสด
request ได้แล้วก็จะมีเป็นลักษณะที่เป็นตู้ไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะแบบไปหาข้อมูลจากที่อื่นมาก็ได้นะ
ใช่
เอารูปเอาอะไรอย่างนี้มา
ค่ะ
แล้วก็มาคุยกับพี่เขานะครับในเรื่องของช่วงล่างอย่างอันเนี้ยที่เราเห็นว่ามันใหญ่อะมันใหญ่มากมันก็เลยเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็เลยต้องทำช่วงล่างไปด้วย
ค่ะ ก็ตัวนี้เราทำช่วงล่าง
นะครับ
ก็คือช่วงล่างของเราเนี่ยเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนเพลานะคะ
ครับ
ก็คือเพิ่มในส่วนของการเสริมแหนบ แล้วก็ในส่วนของโช้คนะคะแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของแม็กบรรทุกนะคะ
ครับ
ซึ่งรองรับได้ถึง 3 ตันลูกค้าก็มั่นใจในการขับขี่นะคะ
ครับ
ในส่วนของความปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้นด้วย
ก็คืออันนี้เป็น step ของ3ตันนะครับ 3ตันเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เพลาลอยใช้เพลาเดิมนะครับแล้วก็เสริมแหนบเข้าไปเปลี่ยนโช้คแล้วก็ล้อเนี่ยก็ใช้เป็นลักษณะของเป็นล้อผ่าเนาะอันนี้จะเป็นล้อเหล็กล้อผ่าที่รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ยางเนี่ยหนีไม่ได้ถ้ารถบรรทุกต้องใช้ตัวนี้เลยก็คือเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
XCD2
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็คือทำจากเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับสามารถ request บอกได้เลยนะว่าอย่างเงี้ยช่วงล่างสมมุติบางคนบอกว่า3ตันไม่พอ
ค่ะ
อยากที่จะแบบ up ไปเป็น5 ตัน
5 ตัน
ก็สามารถบอกได้
เราก็ทำให้ได้
อันนี้คือต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกๆเลยนะที่ผมมาถ่ายแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นต้นแบบของการ custom นะครับของแต่งต่างๆที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ค่ะ
นะครับอย่างอันเนี้ยเอาออกไปเสร็จปุ๊บไปทำงานได้เลย
ใช่ ก็หาเงินได้เลยค่ะ
นะครับ แล้วก็จริงๆใช่ไหมพี่กับการที่ดาว0 บาทก็คือไม่ต้องใช้เงินจ่ายเลย
ใช่ค่ะ ก็ดาวน์0 บาทเลย แถมยังมีขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้าก็เอาไปวิ่งงานได้เงินมาก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาจ่ายค่างวดนะคะ
90 วันก็คือ
ใช่
3 เดือน
แล้วอีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวเนี้ยเราผ่อนเพิ่มจากรถเดิม
ครับ
ที่เราติดตั้งอุปกรณ์ครบแบบนี้เราผ่อนเพิ่มจากเดิมอีกแค่เดือนละประมาณ 500 กว่าบาทเองใช่
500 กว่าบาท
ซึ่งเราได้อุปกรณ์ไปครบพร้อมทำมาหากินเลย
ครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอรู้นะว่าเราเอาพวกของแต่งเนี่ยรวมไปในยอดในการผ่อนด้วยเนี่ยหลายคนบอกอุ้ยผ่อนแพงแน่นอนเพิ่มอีกแค่500เอง
ใช่ค่ะ
นะครับจริงๆหลังคาแบบนี้เนี่ยพี่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ค่ะ
30,000 ราคาก็ไม่แรงนะครับประมาณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
30,000 กว่าบาทแล้วอย่างช่วงล่างพี่
ช่วงล่างตัวนี้จะอยู่ที่ 45,000 ค่ะ
45,000 กับ 30,000 กว่าบาทนะครับก็ตกประมาณ
ค่ะ
70,000 กว่า 80,000 แล้วเรานี้นะครับก็เพิ่มอีกแค่ประมาณเดือนละ 500อันนี้คือคุ้มมากๆนะครับเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
add on เข้าไปอยู่ในค่าผ่อนอยู่แล้วในค่างวดอยู่แล้วนะครับโอเคก็คันนี้เนี่ยเป็นคันแรกนะครับจริงๆอ่ะของเราเนี่ยไม่ได้ตกแต่งแค่สไตล์เดียว
คันแรก ใช่ เรายังมีอีกหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นรถคอกสูงนะคะ
ครับ
คอกเตี้ยนะคะ
ครับ
รถแต่งซิ่ง อันนี้เราก็มีแต่งให้ลูกค้าครบเลยนะคะถ้ายังไงเนี่ย
ครับผม
ถ้าสนใจในตัวตู้ทึบนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้แบบคาร์โก้ตู้เย็นนะคะ
ครับ
ก็ติดต่อนะคะมาที่เซลล์ลูกปัดนะคะ ที่ Facebook ระดาระดา RADA RADA แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0811588621 ค่ะ
นะครับก็แจกวาร์ปกันไปเลยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครสนใจแนวนี้นะครับพี่ลูกปัดเนี่ยจะเป็นคนดูแลแนวนี้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะสำหรับแนวคอกซิ่งจะมีพี่อีกคนนึงพี่สาวผมอีกคนนึงเป็นคนดูแลเหมือนกัน
ค่ะ ใช่แนะนำให้ ค่ะ
พี่อะไร
พี่นัทค่ะ
โอเคถ้างั้นขอบคุณพี่ลูกปัดมากนะครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่นัทกันครับกับตัวรถคอกคันนี้ครับโอเคไปครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ค่ะชื่อเซลล์นัชชานะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้าวันพนมสารคามนะคะ
ต้องบอกเลยว่าพี่เขาดูแลในเรื่องของรถคอกเลยการตกแต่งรถคอกสไตล์ต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยการตกแต่งรถคอกของพี่เขาเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแค่คอก
อืม
กับช่วงล่างอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
มีเรื่องของการตกแต่งสวยงามทำซิ่งด้วย
ใช่ เปลี่ยนให้ได้หมดเลย ถ้าลูกค้าแบบอยากจะเปลี่ยนฝากระโปรงหน้า หรือว่าเปลี่ยนเป็นหลอดไฟของเราสามารถทำให้ได้ด้วยนะคะ
ครับ อันนี้คือยกโคมเลยโดยปกติแล้วเนี่ยตัวตอนเดียวเนี่ยเขาจะเป็นโคมฮาโลเจนก็คือเป็นโคมตัวเริ่มต้น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกค้าให้เปลี่ยน
อันนี้ก็จะเปลี่ยน ใช่ เปลี่ยนเป็นหลอด LED นะคะ
นะครับข้างหน้าเนี่ยก็เปลี่ยนล้อแม็กนะเป็นล้อแม็กขอบ18 นะครับอันนี้คือแต่งจากเราเลย
ใช่ค่ะ แต่งจากเราค่ะ
ครับนี่
ครบจัดเต็มให้พร้อมเลยนะคะ
นะครับแล้วก็นี่ด้านบนเนี่ยก็คือคันนี้เนี่ยจัดเต็มก็คือใช้เป็นคอกที่เขาเรียกว่าเป็นคอกสูงแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือบรรทุกเต็ม steam เลย
ใช่ อันนี้คันนี้ 5 ตันก็คือจะเป็นคอกเหล็กแซมเลสนะคะแต่ว่าของเราก็จะมีให้ลูกค้าเลือก
5 ตัน ครับ
2 แบบ เป็นไทเทก็ได้ที่เป็นสีลุงๆอะค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเหล็กแซมไทเท
ใช่
กับเหล็กแซมเลดอันนี้เราจะเห็นว่าตรงที่เห็นเป็นเงาๆอย่างเงี้ยอันนี้คือเลด
ใช่ค่ะ เลส ใช่ค่ะเลส
นะครับแต่ถ้าตรงเนี้ยคือเหล็ก
ก็จะเป็นเหล็ก
นะครับ
เหล็กชนิดแข็งก็คือสามารถบรรทุกแบบสำหรับบรรทุกที่แบบหนักๆเลยไม่
ของแข็งๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็คือมันจะแบบไม่บิดไม่เบี้ยวทนทาน
ทนทานใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็มี2รูปแบบอย่างอันนี้พี่ถ้าเฉพาะตัวคอกอย่างเดียวราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่ 30,000 ประมาณนี้ค่ะคุณเอ็ม
ถ้าเป็นแบบนี้ ใช่ไหม
30,000ใช่ แต่ถ้าเป็นแบบคอกไทเทเป็นสีรุ้งๆก็ประมาณ
ครับ
35,000ใช่ค่ะ
นะครับแต่จริงๆเขามี advance กว่านั้นนะถ้าสมมุติเป็นเลททั้งหมดเลยราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกน่าจะอยู่มาสัก
ใช่
5-6 หมื่นไหม
ก็ประมาณนั้นนะคะเพราะว่ามันจะมีความทนกว่า
ใช่ไหม
แต่ว่าก็ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกอะค่ะ การใช้งานของลูกค้าด้วยเหมือนกัน
ใช่ อันนี้คือลูกค้า request ได้นะ
ใช่ request ได้เลยว่าอยากจะใส่แบบไหนอะไรยังไงเราจัดแต่งให้เต็มได้เลย
นะครับเพราะว่าอย่างอันเนี้ยคือเขาไม่ได้เป็นรถโชว์นะเขาเป็นรถใช้งานจริงๆ
ค่ะ ใช้งานจริงใช่
ใช้งานทุกวันคือแบบว่าช่วงล่างนี่คันนี้คือใช้งานมาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็อันเนี้ยพี่เขาเป็นคนเลือกแล้วก็จัดการให้ด้วยแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปว่าบรรทุก5 ตัน
อ่า 5 ตันใช่ค่ะ
5 ตันแบบคันตะกี้ไม่อยู่แล้ว
อ่า
จะต้องเป็นเพลาลอย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอย่างเพลาลอยอันนี้เราต้องทำอะไรบ้างพี่
คันนี้ที่ช่วงล่างก็จะเปลี่ยนมาก็จะเป็นเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนเพลาลอย
ครับ
ใส่แหนบเพิ่มนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าบรรทุกหนักๆได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อบรรทุก
ครับ
เหมือนกันค่ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นล้อที่แบบไว้สำหรับใช้กับเพลาลอยโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วยางก็เป็นยางมิชลิน XCD2 เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ step เนี้ยใช้เงินค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ เพราะว่าแค่เฉพาะช่วงล่างก็ปาไปเป็นแสนแล้วค่ะคุณเอ็มแล้วไหนจะคอกอีก
ใช่
30,000
<laughs>
แต่ว่าของทางบริษัทเรานะคะ
ครับ
ไม่จำเป็นลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของเงินดาวน์เลย
อืม
ใช้เงินออกรถนะคะ ก็คือทำแบบฟรีดาวน์ให้ได้นะคะ หรือจะเป็นแคมเปญเป็นดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็หรือจะเลือกเป็นแคมเปญขับฟรี 60 วันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ
นะครับต้องบอกเลยว่าแคมเปญแต่ละคันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะอย่างคันนู้นน่ะขับฟรี90
ใช่ค่ะ
วัน
ใช่
อย่างคันนี้เนี่ยขับฟรี60 วันเพราะว่าอย่างค่าแต่งคันนู้นน่ะยังน้อยกว่า
อ่า ใช่คันนี้จะมากกว่า
คันนี้ค่าแต่งจะมากกว่าเพราะว่าเนี่ยอย่างตัวเพลาลอยประมาณแสนเท่าไหร่พี่
110,000
110,000 คอกอีกมีล้อมีฝากระโปรง
ประมาณนี้ 30,000 คาร์บอน
มีไฟหน้า
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
คันนี้ของแต่งรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 200,000
เกือบ 200,000 ใช่
ใช่ป่ะแล้ว 200,000เนี่ยถ้าฟรีดาวคือไม่ต้องจ่ายตังค์เลย
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับอย่างนี้ตกผ่อนเดือนละประมาณเท่าไหร่พี่
อยู่ที่ประมาณ 12,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใช่ก็ทำฟรีดาวน์ให้ลูกค้าได้เลย
นะครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นต้นแบบในเรื่องของการแต่งรถเป็นสไตล์เชิงพาณิชย์เนี่ยออกไปถึงปุ๊บใช้งานได้เลยแล้วก็เอาใจลูกค้าเพราะรู้ไงว่าบางทีเนี่ยลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยช่วงแรกๆอาจจะต้องหาเงินจ่ายค่าน้ำมัน
ใช่ ใช่ค่ะ
หรือบางทีอาจจะเจอเครดิตจากบริษัท
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีแคมเปญในเรื่องของการขับฟรี60 วันหรือขับฟรี90 วันมาช่วยลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ คือลูกค้าไม่ต้องมาจ่ายค่างวด3
นะครับ
เดือนหรือ2 เดือน ลูกค้าไปสามารถไปหมุนทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ค่ะ
นี่เข้าใจลูกค้าจริงๆเลย
อืม ใช่เราตอบโจทย์ทุกอย่าง
นะครับจริงๆแล้วในเรื่องของการแต่งเนี่ยเขาจะมีคอกสูงแบบนี้ก็มี
<laughs> ใช่ค่ะ
คอกเตี้ยก็มี
ใช่แต่งแบบคอกเตี้ยให้ด้วยก็มีเหมือนกันค่ะ
นะครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะ
นะครับ
request ได้เลย
ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่สนใจนะครับอยากที่จะแต่งเป็นลักษณะสไตล์คอกหรือว่าสไตล์การบรรทุกต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อพี่นัทได้นะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะมีข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมเนาะก็ทักมาทางเพจช่องทางเป็นเพจก็ได้นะคะ เป็นเพจโตโยต้าป้ายแดงนะคะ พนมสารคาม by นัชชา หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ 47156537 นะคะ ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ
นะครับแจกวาร์ปพี่สาวผมไปอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับใครสนใจเรื่องรถนะการตกแต่งต่างๆก็สามารถติดต่อพี่นัทได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปโซนถัดไปต้องบอกเลยว่าเป็นสไตล์รถแต่งทั้งหมดเลยจริงๆคันนี้เป็นรถคอกแอบซิ่ง
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวคันต่อไปเราจะไปคุยกับใครพี่
เดี๋ยวกับเซลล์น้องแป๊กค่ะเดี๋ยวเขาจะรอให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งจ้ะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่นัทมากครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่แป๊กกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
เซลล์พี่ป๊อกแป๊กค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้าวันค่ะ
นะครับพี่ป๊อกแป๊กเนี่ยจะดูในเรื่องของการแต่งซิ่งเลยนะครับปกติที่เรามาที่เนี่ยเราจะมาสายเชิงพาณิชย์
ใช่
นะครับหลายๆคนได้เห็นไปเยอะแล้วแต่จริงๆต้องบอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้ทำเฉพาะสายเชิงพาณิชย์อย่างเดียว
ไม่จบแค่นั้น
สายแต่งซิ่งเนี่ยต้องบอกเลยนะทำแบบครบๆมากๆนะครับอย่างคันนี้คันแรกเนี่ยอันนี้แต่งซิ่งยังไงครับ
อันนี้ก็คือเปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟยกชุด
ครับ
ยกเซตนะคะใส่แม็กโหลดจัดทรงนะคะ
ใส่แม็ก
เสริมคอก ค่ะ
คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรถคอกนะครับ
ใช่
แต่เป็นรถคอกที่ไม่ได้ดัดแปลงในเรื่องของไอตัวการรับน้ำหนัก
ช่วงล่าง
ถูกไหม
ใช่
ก็คือเป็นสไตล์ซิ่งมากกว่านะครับอย่างอันนี้พี่คอกเป็นคอกเตี้ย แถวบ้านผมอะใช้เยอะมาก
เขาเรียกว่าคอกเสมอเก๋งภาษาชาวบ้าน
ใช่ไหม อ๋อคอกเสมอเก๋ง
ใช่
แต่อันนี้เป็นเลสทั้งอันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างอันนี้แพงไหมพี่
อันนี้ลูกค้า request มาว่าเป็นเลสแล้วก็ เน้นแบบว่าคุณภาพเลยอย่างดีเลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็อยู่ที่ 30,000ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ 30,000 อันนู้นน่ะเห็นใหญ่กว่าแต่
ใช่ค่ะ
30,000 อ่ะเพราะว่ามันเป็นเหล็กผสม
เหล็กผสมเหล็ก
ใช่แต่อันนี้เป็นเลสเห็นป่ะมันจะเงางามแล้วแบบสวยมากนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะใช้งานด้วยบรรทุกด้วยแต่ต้องการความสวยงามแบบนี้ได้เลย
ใช่ ได้เลยค่ะ
นะครับอย่างคันนี้เนี่ยพี่เขาไม่ได้มีการดัดแปลงในเรื่องของพวกแหนบใช่ไหมคันนี้
ไม่ค่ะ ไม่ได้ดัดแปลงเลย แต่แค่อาจจะมีโหลดลงมา
อาจจะดัดแหนบนิดหน่อยเพื่อโหลด
นะคะ แล้วก็จัดทรง
ครับ แล้วอย่างนี้พี่พอเวลาเขาใส่คอกเนี่ยเขาสามารถบรรทุกได้ยังเยอะอยู่ไหม
คือจริงๆของโตโยต้านะคะรีโวเราเนี่ยรองรับน้ำหนักแบบว่าไม่ต้องเสริมแหนบเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ตันถึงตันครึ่ง นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเวลาโหลดเนี่ยก็คือต้องดูลักษณะการบรรทุกของเขา
ครับ
ถ้าเกินจากนี้อาจจะมีผลในเรื่องของซุ้มล้อ เพราะว่าเขาจัดทรงแล้วก็โหลด
อ๋อ
แค่นั้นเอง แต่เรื่องรับน้ำหนักไม่มีปัญหา แต่จะมีปัญหาคือ
ล้ออาจจะติดอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เวลาบรรทุกใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องแล้วแต่ลูกค้านะว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานประเภทไหน
ใช่
อย่างคันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเขาเป็นร้านล้อแม็กใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับกุ๊กร้อยล้อนะครับต้องบอกเลยว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้งานแบบไม่ได้บรรทุกหนักมากแต่ต้องการกลัวของหล่นกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยใส่ข้อเข้าไป
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างอันเนี้ยเอาจริงๆนะโหลดขนาดนี้น้อยๆเนี่ยก็ต้องมี800 ถึง 900 โลได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ล้อเป็นขอบ18อันนี้เปลี่ยนโช้คให้เรียบร้อย
800 ถึง 900 ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็คือลูกค้า request เข้ามาได้เลยนะคะ อย่างของคุณปุ๊กเนี่ย request เข้ามาว่าอยากได้ยางบาง อันนี้ก็คือติด
ครับ
245
อ๋อ
นะคะ 45R18
โหดมากคือ
ใช่
ทำเป็นคอกนะแล้วก็บรรทุกด้วยนะแต่ใช้ยางบางเป็น245
ใช่ ใช โหลด2 นิ้วครึ่ง
ครับ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสีน็อตล้อเนี่ยก็คือแจ้งได้เลยค่ะ
ครับ
request ได้เลยว่าอยากได้สีอะไรนะคะดิสเบรกก็เช่นเดียวกันคือขอให้ลูกค้า
ครับ
request มาเราเนรมิตให้ลูกค้าได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
คือตามใจลูกค้าดีมากอะ
ตามใจมากค่ะ
นะครับแล้วอย่างนี้พี่ยังมีโปรแบบที่เป็นดาว 0% เหมือนกับคันอื่นไหม
ดาว 0% ได้เลยค่ะ
เหมือนกัน
ใช่
นะครับอันนี้คือข้อดีเลยสำหรับรถที่แบบอยากที่จะแต่งแต่แบบว่าสมมติอยากที่จะออกรถอยากที่จะแต่งเลยแต่ไม่มีเงินสดที่จะไปแต่งรถต่อสามารถเอามาจัดรวมกับไฟแนนซ์ไปได้
นะคะ รวมกับราคารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ
นะครับแล้วอย่างนี้ผ่อนแพงกว่าเดิมเยอะไหมพี่อย่างอันนี้
ถ้าอย่างคันนี้เขาแต่งรวมๆเลยนะคะก็คืออยู่ที่
ครับ
90,000 นะคะ 90,000 ก็คือ
ของแต่งอยู่ประมาณ 90,000
ใช่ค่ะรวมตัวราคารถเนาะ 609,000 2,800ก็อันนี้ฟรีดาวนะคะผ่อนอยู่ที่
ครับ ฮะ
12,000 มีทอน 12,000 มีทอน
ก็อยู่ราวๆนี้ก็ถือว่าเป็นค่าผ่อนที่แบบไม่ได้แพงเกินเรื่องกำลังดีนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยอยากที่จะผ่อนให้ต่ำกว่านั้นอีกก็ดาวเข้าไป
ใช่ ได้
ใช่ไหม
สมมติว่าถ้าไม่ดาวเราก็มีโปรแกรมการผ่อน
อ๋อ
ให้ลูกค้าอีกเขาเรียกว่าโปรแกรมขั้นบันได
ครับ
นะคะก็คือ
ก็คือผ่อนให้ยาวไปอีกหน่อยนึง
ยาวไปหน่อยแล้วก็
ครับ
ในช่วงของปีแรกอะค่ะอย่างสมมติว่าถ้ารุ่นนี้นะคะ
ครับ
อย่างกรณีถ้าจะเป็นแบบขั้นบันไดก็เริ่มต้นที่ 8,000 ใน1ปีแรก
อ๋อ
ปีที่2อะจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะ
ครับ
1,000 1,000ประมาณนี้ค่ะมันก็จะช่วย
เฮ้ยอันนี้ก็คือข้อดี
ให้ลูกค้าแบบเอ้ยไม่เครียดนะคะสำหรับปีแรก
ไปวางแผนกันได้
ได้มีเวลาไปลงทุนไปหาเงินก่อนแล้วค่อยมา
ฮะ นะ
เพิ่มยอดในเรื่องของไฟแนนซ์กัน
ครับนี่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรงต้องบอกเลยว่าผมก็ชอบนะแบบเขาแต่งแบบคลีนแล้วก็คุมธีมรถเป็นสีโทนเทาแม็กเทาแล้วก็แบบว่าใส่คอกจัดทรงสวยๆนะครับแล้วนี่แล้วฝั่งนี้เป็นสไตล์ซิ่ง จะบอกว่าอย่างตะกี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าพวกน็อตล้อพวกอะไรต่างๆเนี่ยพี่เขาก็ลง detail ไว้แล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
คันนี้ก็เหมือนกันคันนี้เนี่ยยันหน้าเลยนี่ผมคุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่าลูกค้าชอบ GR แต่ทีนี้ตัว GR เป็นเครื่อง 2.8 ใช่ไหมแต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้เครื่อง
ใช่ค่ะ
2.4 แต่เป็นหน้า GR อันนี้จับเปลี่ยนให้เลย
แปลงให้ได้เลยของแท้เบิกศูนย์นะคะ
<laughs> นะครับมาถึงโตโยต้าแล้วยังไงก็ต้องใส่ของแท้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ในเรื่องของพวกประกันต่างๆพี่อย่างพวกไฟกระจังหน้าต่างๆเนี่ยสมมติเกิดอุบัติเหตุการเคลมอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาเคลมที่ศูนย์ได้ไหมพี่
เราคุ้มครองค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมีเงื่อนไขว่าเราแต่งเข้าไปเท่าไหร่เราสามารถที่จะ
ฮะ อ๋อ
refresh เข้าบริษัทประกัน
ครับ
ลูกค้าซื้อความคุ้มครองเพิ่มได้เลยนะคะ
ก็คืออันนั้นเป็นในส่วนของตัวประกันแต่สมมุติถ้าใส่ไปแล้วเสร็จปุ๊บไฟเกิดช็อตเกิดมีปัญหาไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้รับประกันต่อใช่ค่ะ
ยังอยู่ในประกันของ ที่ศูนย์ใช่ไหม นี่เป็นไง
อันนี้ของศูนย์
ทุกอย่างเนี่ยคือเป็นประกันศูนย์เหมือนเดิมนะครับอย่างคันนี้จริงๆแล้วก็คือจะเป็นตัวแคปธรรมดาที่หน้าเนี่ยไม่ได้เป็นหน้านี้อันนี้ก็เปลี่ยนหน้าเป็นหน้าตัว
ใช่
GR ตัวไฟอันนี้ต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหมพี่
ไฟเปลี่ยนค่ะ
นะครับไฟก็เปลี่ยนด้วยแล้วก็มีตัวฝากระโปรงนะครับแล้วก็มีการจัดทรงเหมือนกัน ตอนนี้ถือว่าเป็น basic เลยไหมพี่ว่าลูกค้าเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องเปลี่ยนล้อจัดทรง
Basic step แรกเลยคือ
ใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนแม็กจัดทรงโหลดอันนี้คือ basic แรกแต่คันนี้ก็คือจัดเต็มเลยค่ะทุกอย่างภายนอกภายใน
นะครับ ใช่ ภายในก็มีเบาะมีมาหมดแล้วพวกเกจวัดต่างๆนี่คือมีมาครบเลยนะครับอย่างเคสนี้ก็เหมือนกันสามารถที่จะ
ใช่ ค่ะ
add on เข้าไปในค่าผ่อนรถได้
ได้ค่ะ
นะครับจริงๆวงเงินในการตกแต่งรถนี่เรามีอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
คือถ้าสำหรับ
ต่อคันหนึ่ง
cab นะคะสำหรับตอนเดียวกับ cab เนี่ยก็คือวงเงินสูงสุดเลย150,000
ครับ โอ้โห
150,000ค่ะ
150,000นี่ได้ครบเลยนะเพราะฝาตกประมาณ10,000
ใช่ ใช่ค่ะ
กว่าบาทใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ล้อยางประมาณ 3-4 หมื่นแล้วเรานี้โช้คเบาะอุ้ยยังได้อีกหลายอย่างอ่ะ
ใช่ค่ะหรือถ้าอยากจะเพิ่มดาวไปอีกสักนิดนึงก็ได้
จริงๆก็ทำ
ไปซับดาวอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่มันจะได้แบบผ่อนน้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากที่จะได้แบบไหนทางพี่เนี่ยเขาก็สามารถจัดให้มันเหมาะสมกับแต่ละคนได้นะครับใครแบบว่ารู้แล้วนะว่าตอนนี้งบแต่งมีประมาณ
ใช่ค่ะ
150,000เนี่ยก็สามารถที่คิดไว้ก่อนได้เลยอยากได้อะไรแล้วจริงๆอ่ะก็สามารถที่จะแบบไปแคปรูปมาได้ใช่ไหมมาให้ดูว่าอยากได้แบบไหน
คือ ใช่ก็คือ request มาเลยค่ะสมมติว่าลูกค้าดู YouTube เนาะเดี๋ยวนี้ช่องทางการแต่งรถเราดูได้หลากหลาย
ครับ ใช่
อยากได้ตรงนี้ส่งมาเลยค่ะ มาปรึกษากันก่อนได้เลยยินดีค่ะนะคะ
นะครับหรือแคปหน้าจอก็ได้วันนี้มาดูคลิปเราเนี่ยแล้วแคปว่าเฮ้ยคันไหนสวยอยากได้แบบไหนแคปหน้าจอมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาทักหาพี่เขาได้
ได้เลยค่ะ
นะครับนี่อันนี้คือเป็น2คันนะมีคันหนึ่งคันนี้สุดมากคันนี้เป็นรถของพี่ปาร์ค8 ริ้วนะครับรถพี่ปาร์ค8 ริ้วเนี่ยจริงๆหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่เขาเอาไปแต่งหน้ามาเองเอาไปเมื่อก่อนก็แปลงเป็น Fortuner แปลงเป็นตัว GR แบบนี้มาแล้วแปลงเป็น GR อันนี้ GR Rocco
ใช่ค่ะยกสูง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอาไปทำเองเมื่อก่อนไปทำเองกันหมดตอนนี้สามารถมาที่นี่แล้วก็ request ได้
ได้เลย
นะครับอย่างสมมติถ้าอยากได้หน้า Fortuner ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ไงหน้า Fortuner ออกจากศูนย์ได้ด้วย
ได้ ตามต้องการของลูกค้าทุกอย่างเราเนรมิตให้ได้ทั้งหมดนะคะ
นะครับเนี่ยใครชอบสไตล์ต้องบอกเลยว่า Toyota เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเขามีหน้าให้เราเล่นหลากหลายรูปแบบมากๆอย่าง Revo เนี่ยตั้งแต่โฉมปัจจุบัน A1 ใช่ไหมมี A2 มี Rocco มี GR มี GR ตัวสูงตัวเตี้ยมีหน้า Fortuner อีกนะครับสามารถที่จะเอาแปลงใส่ได้ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยลูกค้าก็สามารถไปเลือก reference มาได้ว่าตัวเองชอบแบบไหนผมว่าหลายๆคนอ่ะก็อยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของสีสมมุติอยากได้สีที่ไม่ใช่สีจากโรงงานอยากที่จะทำสีเลย
ของเราก็มีค่ะแนะนำในเรื่องของการ wrap สี wrap สี
ก็คือมีรับสีเปลี่ยนสีได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับก็สามารถสอบถามได้
ได้เหมือนกัน
นะครับคันนี้เนี่ยจัดเต็มนะอย่างหน้าแปลงที่นี่ได้แล้วนะครับฝากระโปรงสั่งที่นี่ได้
ได้ไฟหน้า
ไฟหน้าล้อแม็กนะครับสั่งที่นี่ได้หมดนะครับเบาะภายใน
บอกภายในได้ค่ะ ยกเว้น
เอาเกรดวัดนะครับอันนี้มัน
ใช่ใช่
detail เล็กๆน้อยๆไปซื้อติดเองได้
ใช่
นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ทำให้เราได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วการมาที่นี่นะครับก็สามารถที่จะมาเสร็จปุ๊บ request ได้เอาจริงนะดีไม่ดีเดี๋ยวอนาคตเกรดวัดก็ติดได้อีกขอให้มาสอบถามแล้วกันนะครับ
ถ้าไม่มีผลในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์นะ
ใช่ไหม จัดให้ได้เพราะจริงๆก็จะมีกฎกติกานิดนึง
จัดให้ได้หมด หรือถ้าเกิดว่าเราเคลียร์กับลูกค้าแล้วนะลูกค้าโอเคตกลง
ครับ ก็ จัดให้เลย
เราจัดให้เลย
นี่โอ้ใจดีจัด
นะคะต้องยินยอมกันก่อนซึ่งกันและกันนะคะ
<laughs> นะครับเพื่อความสบายใจ
ใช่ค่ะ
นี่คันนี้ก็จัดทรงแบบแต่งซิ่งจัดเต็มมากๆนะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ว่าอยากจะแต่งรถนะครับตัว Revo เนี่ยเราก็จะมีแนวทางเนี่ยมีมาหมดทุกแบบเลยไม่ว่าจะทำมาหากินไม่ว่าจะทำมาหากินด้วยแล้วก็แต่งซิ่งด้วยอันนี้แต่งซิ่งแบบโชว์เลยก็มีแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันอันนี้แต่งแบบ
ใช่
step แบบง่ายๆสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้
ได้เลยค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอโหลดมากๆหรือว่าเตี้ยมากๆเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยมันติดซุ้มใช้งานยากทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่แบบว่าเหมือนเป็นทรง basic เนาะ
ใช่ใช่
นะครับอย่างอันนี้คือเป็นทรงยีราฟ
ยีราฟแคะ
ใช่ไหมพี่ อันนี้ทำอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง
คันนี้ก็ไฟหน้าค่ะ
ครับ
ไฟหน้าไฟท้ายยกชุดนะคะแล้วก็ฝากระโปรง
ครับ ฮะ
นะคะ
แล้วก็
แม็ก
แม็ก
นะคะ
แล้วก็จัดทรง
จัดทรง
นะครับทรงนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยถ้าเตี้ยเกินไปเราไปในบางที่ในประเทศไทยเนี่ยก็รู้อยู่มันอาจจะแบบไม่ได้ขับง่ายอันนี้จะขับง่ายๆเลยนะครับก็สามารถที่จะตกแต่งแบบนี้ก็ได้อย่างอันนี้น่าจะไม่แรงมาก
ใช่ อันนี้ผู้หญิงขับ
ผู้หญิงขับ
ใช่ผู้หญิงขับก็จะเน้นแบบพี่หนูหยอดหลุมไม่ค่อยเก่ง
เน้นรูดเลย
เน้นรูดเลย
นะครับ
เราก็ต้องแนะนำลูกค้าว่าการดูแลคือน้องอ่ะเขาจะไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของสเต็ปยางเราก็จะต้องแนะนำกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาหาเราด้วยนะคะอย่างนั้นเนี่ยเขาบอกเลยว่าหนูขับ
ครับ ครับ
มากกว่าแฟน ก็คือนั้นก็จัดยางเซตนี้ไปเลย255 50
เนาะ นี่ก็อย่างเงี้ยก็จะขับง่ายแสดงว่าจริงๆแล้วว่ากลุ่มลูกค้าที่มาหาพี่ก็มี2แนวดิแนวหนึ่งก็คือรู้มีความรู้อยู่แล้วมีความรู้อยู่แล้วเขาก็จะหาข้อมูลมาให้พี่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่รู้อะไรเลยพี่จัดให้หน่อย
ใช่บางทีนี่ไลน์แม็กให้เซลล์จัดการให้เลยเสนอนำเสนอแล้วก็เอ้ยหนูใช้งานลักษณะเนี้ย
ครับ
หนูควรใช้ยางแบบไหนอย่างเงี้ยเราก็ให้ข้อมูลเขาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าของเราเนี่ยจะมีการเก็บรูปแบบของรถที่แต่งออกไปหลากหลายแล้วก็ส่งให้เขา
นะครับ ครับ
คัดสรรกันแล้วก็ตอบกลับมากันอีกทีนึงก็คือขอให้มีแบบในใจอะค่ะส่งมาให้เราแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน
โอ้นี่เป็นไงข้อดี
รับรองเลยค่ะรับรองว่าถูกใจแน่ๆค่ะ
นะครับต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นต้นแบบของโชว์รูมนะครับที่เรียกว่าขายรถแบบ customize ก็คือแบบว่าเหมือนสามารถ custom ได้เลยว่าอยากได้อะไรแบบไหนให้มันไม่ซ้ำคนอื่นก็ได้นะครับล้อแม็กเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าลายมีให้เลือกเป็นร้อยๆลาย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมพี่อย่างพวกข้อก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ สมมุติถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วบางอย่างเนี่ยเราไปเห็นจากที่อื่นแล้วไม่ได้เห็นในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอมาได้
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็มาสอบถามพี่ได้
ได้เลยค่ะ
นะครับโอเคก็สำหรับใครอยากจะสอบถามข้อมูลต่างๆหรือว่าอยากจะติดต่อพี่สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ของพี่ก็ช่องทางติดต่อก็คือ LINE นะคะ POKPAK ป๊อกแป๊กค่ะหรือโทร 0867075361 ค่ะ
มี Facebook ไหมครับ
นี่ค่ะ Facebook ก็ POKPAK เหมือนกันค่ะ
นะครับก็สามารถติดต่อพี่เขาได้โดยตรงเลยนะครับก็บอกแล้ววันนี้เรามาแจกวาร์ปสาวๆสวยๆด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะดูรถตัวจริงนะครับหรืออยากจะปรึกษานะต้องบอกเลยว่าที่นี่
ค่ะ
Toyota One สาขาพนมสารคามนะครับก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับก็จะเด้งขึ้นเหมือนกันนะครับมีรถให้เลือกหลากหลายรูปแบบอะไรที่อยากได้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสำหรับใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ